สวัสดีครับ พบเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับการเรียนวิทย์กับครูสุเทพนะครับสำหรับในครั้งนี้ที่เรากลับมาพบกันนะครับ ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาตินะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องเจอกัน คุณครูสุเทพขึ้นในหน้าจอก็คือคำว่าสุริยุปราคานะครับอ่าสำหรับการเรียนวิทย์กับครูสุเทพวันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องนี้นะครับ จากรูปจะเห็นว่าโอ้โหมีรูปดวงจันทร์มีรูปดวงอาทิตย์มีรูปกล้องโทรทัศน์มีรูปคนใส่แว่นเขาทำอะไรกันเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดถึงในในเหตุการณ์ตรงนี้กันนะครับคราวนี้นักเรียนก่อนที่เราจะเดินเนื้อหาไปในสุริยุปราคานะครับนักเรียนมาเจอกับคำว่าอุปราคานะครับในข้อสอบส่วนมากแล้วเวลาเจอคำว่าอุปราคานักเรียนจะงงว่าเฮ้ยปรากฏการณ์ตรงนี้ไม่เคยเจอไม่เคยได้รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับวันนี้มารู้จักกับคำว่าอุปราคาก่อนถ้านักเรียนเจอคำนี้จงรู้ไว้เลยว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าอุปราคานั้นมันก็คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าสุริยุปราคาและอีกหนึ่งอย่างก็คือจันทรุปราคานะครับสองเหตุการณ์นี้แหละเขาเรียกว่าอุปราคานะครับมีอยู่สองเหตุการณ์หลักๆนะถ้าในข้อสอบถามว่าในข้อใดต่อไปนี้เรียกว่าอุปราคานักเรียนเลือกเลยครับไม่สุริยุปราคาก็จันทรุปราคานะครับหรืออาจจะเป็นทั้งสุริยุปราคาและจันทรุปราคาก็ได้ที่เรียกว่าอุปราคานะครับแต่สำหรับในคลิปวันนี้นะครับคุณครูสุเทพจะมาเน้นอุปราคาเพียงตัวเดียวก่อนนั่นก็คือในเรื่องของคำว่าสุริยุปราคานะครับพร้อมนะครับนักเรียนพร้อมเนาะพร้อมที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับสุริยุปราคากันนะครับคำว่าสุริยุปราคานะเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีชื่อเรียกอีกหนึ่งอย่างนะเรียกว่าอะไรสุริยคราสนะครับสุริยคราสคำว่าสุริยะนะครับนักเรียนต้องนึกถึงอะไรต้องนึกถึงดวงอาทิตย์แสดงว่าต้องเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์ที่ไม่ปกตินะครับในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าสุริยุปราคานั้นเรียกว่าสุริยคราสนะครับสุริยคราสมันเป็นยังไงเขาบอกว่าเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรผ่านระหว่างดวงอาทิตย์และโลกในเวลากลางวันนะครับทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์นั้นค่อยๆเว้าแหว่งไปจนกระทั่งดวงจันทร์บดบังดวงอาทิตย์ไว้ได้ทั้งหมดและในเวลานั้นถึงแม้ว่าจะเป็นตอนกลางวันแต่โลกของเราก็จะมืดนะครับลงไปชั่วขณะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกหลายๆอย่างเกิดความเข้าใจผิดนะครับเห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือนกนกเนี่ยเวลาตอนเช้าตรู่เห็นแสงของดวงอาทิตย์ปุ๊บก็จะบินออกจากรังถูกไหมครับออกไปบินออกไปหาอาหารนะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแสงของดวงอาทิตย์นั้นจะลดน้อยลงไปนกก็เกิดความสับสนว่าเฮ้ยตอนนี้ตอนกลางวันและตอนกลางคืน นกก็จะมีการบินกลับเข้ารังของตัวเองนะครับคิดว่าตอนนี้ อ่ามันเป็นตอนเวลาเริ่มพลบค่ำก็คือตอนเริ่มมืดละนกก็จะบินกลับเข้ารังนะครับแต่จะไม่นานมากจะเป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ทำให้เกิดเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้สัตว์นะครับเกิดความสับสนได้แม้กระทั่งพืชนะครับพืชที่ใช้แสงในการสังเคราะห์แสงเนาะถ้ามีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ดีพืชก็จะมีการสังเคราะห์แสงได้ดีแต่พอมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ปุ๊บอ่าแสงของดวงอาทิตย์ความเข้มไม่เพียงพอก็จะทำให้พืชนั้นเกิดการสังเคราะห์แสงได้น้อยลงนะครับแต่ในการเกิดตรงนี้ไม่ได้เกิดเป็นวันเลยนะมันจะเป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้นนะครับนักเรียนอ่ะอันนี้เขาเรียกว่า สุริยคราสหรือสุริยุปราคาเนาะและคราวนี้มาดูโลกคำว่าการเกิดสุริยุปราคานั้นต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเห็นตัวสีแดงนะครับเขาต้องบอกว่าในเหตุการณ์เนี้ยจะต้องประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ประกอบไปด้วยดวงจันทร์และประกอบไปด้วยโลกทั้งสามอย่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกนั้นเขาบอกว่าจะต้องมีการเรียงตัวกันอยู่ในระนาบเดียวกันตามลำดับระนาบเดียวกันคืออะไรจากภาพตรงเนี้ยเห็นไหมครับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกไม่ได้อยู่เอาพูดภาษาของเราคืออยู่แถวเดียวกัน ถ้าแบบนี้ยังไม่ใช่ระนาบเดียวกันจะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาไม่ได้คำว่าระนาบเดียวกันต้องเป็นแบบนี้ครับ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกต้องอยู่ในแนวเดียวกันจากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นว่าดวงอาทิตย์ กับโลกอยู่คนละข้างเห็นไหมครับมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง ถ้าดวงจันทร์นะครับเคลื่อนที่มาอยู่ตรงกลางแล้วบดบังแสงของดวงอาทิตย์ไว้ เห็นโลกไหมครับทางด้านที่สว่างอยู่นั่นแสดงว่าเป็นตอนกลางวันเป็นส่วนที่ได้รับแสงของดวงอาทิตย์กระทบส่วนอีกด้านหนึ่งที่เป็นเงาสีน้ำเงินเข้มน่าจะเป็นตอนกลางคืนนะครับเป็นส่วนของโลกที่ไม่ได้รับแสงของดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตัวนี้ในด้านของโลกที่รับแสงของดวงอาทิตย์คือตอนกลางวันนะครับในตอนกลางวันก็จะมีแสงของดวงอาทิตย์ไปตกกระทบแต่เมื่อดวงจันทร์ไปอยู่ตรงกลางปุ๊บจะบังแสงของดวงอาทิตย์ในบริเวณของโลกส่วนใดก็แล้วแต่ ที่อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ในแนวของดวงจันทร์ที่บังแสงไว้คนที่อยู่บนโลกนะครับจะมองเห็นดวงจันทร์นั้นเว้าแหว่งไปเพราะเห็นเป็นเงาสีดำๆไอ้เงาสีดำที่อยู่บนดวงอาทิตย์นั้นจริงๆแล้วก็คือดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ไปบังแสงของดวงอาทิตย์ไว้ไงเราจึงมองเห็นแสงของดวงอาทิตย์ไม่ได้เพราะมีดวงจันทร์ไปบังไว้นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับอ่ะโอเคเนาะคราวนี้เขาบอกว่ามาดูภาพนี้นะ มีดวงจันทร์มีโลกและดวงอาทิตย์ มันต้องมีการโคจรครับในการโคจรนั้นอ่ะให้นักเรียนดูที่โลกก่อนเนาะโลกก็จะมีการโคจรอยู่สองแบบเขาเรียกว่าโคจรรอบดวงอาทิตย์และโคจรรอบตัวเองครูเอาโลกก่อนนะโลกจะมีการโคจรรอบตัวเองหนึ่งรอบทวนความจำนะครับโลกโคจรรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเราเรียกว่าหนึ่งวันในหนึ่งวันเนี่ยโลกจะหมุนรอบตัวเองหรือโคจรรอบตัวเองได้หนึ่งรอบโลกในโลกของเราในการโคจรรอบตัวเองหนึ่งรอบจึงเกิดเป็นตอนกลางวันและตอนกลางคืนตอนกลางวันสิบสองชั่วโมงตอนกลางคืนสิบสองชั่วโมงนะโลกรวมเป็นหนึ่งวันของเราเนี่ยจึงกลายเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ถ้าโลกนั้นโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับได้หนึ่งรอบจะใช้ระยะเวลาที่เรียกว่าหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีหนึ่งปีมีกี่วันอ่าในในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกนะก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยหกสิบหกวันเอาแบบนี้อ่ะทำไมมีสองแบบถ้าในปีไหนก็แล้วแต่โลกในโลกของเรานะครับในหนึ่งปีเนี่ยมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีนั้นจะมีแค่ยี่สิบแปดแต่ถ้ารอบไหนก็แล้วแต่นะครับโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้สามร้อยหกสิบหกวันโดยประมาณในเดือนกุมภาพันธ์ในปีนั้นจะมียี่สิบเก้าวันนะครับเดือนกุมภาพันธ์จะมียี่สิบเก้าวันนั้นสี่ปีครั้งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จำไว้ส่วนในรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ในเรื่องถัดๆไปนะครับอ่ะคราวนี้มาดูดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็เหมือนกันโลกดวงจันทร์จะมีการหมุนรอบตัวเองนะแล้วก็โคจรรอบโลกด้วยในการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์จะใช้ระยะเวลาเท่ากันกับการโคจรรอบโลกโลกนั่นหมายความว่าดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกจะใช้เวลาเท่ากันก็คือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วันเห็นไหมครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วันนะโดยประมาณนะโลกหมุนรอบตัวเองได้หนึ่งรอบโคจรรอบโลกได้หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม วันนะครับอันนี้คือดวงจันทร์และโลกและดวงอาทิตย์นะจากภาพนี้นะจำไว้นะครับอ่าแล้วทำไมเอ๊ะโลกของเราทำไมมีดวงจันทร์อันเดียวบางคนไปเรียนมาบอกว่าดวงจันทร์มีเยอะโลกของเรามีดวงจันทร์เป็นบริวารเพียงดวงเดียวถูกไหมครับโลกนะมีดวงจันทร์เป็นบริวารเพียงดวงเดียวพุธกับศุกร์ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวารหลังจากนั้นไปดาวอังคารไปเรื่อยๆก็จะมีดวงจันทร์ที่เป็นบริวารมากกว่าโลกนะครับอ่ะโอเคผ่านคราวนี้เรามาดูโลกประเภทของสุริยุปราคากันนะครับอันดับแรกสุริยุปราคาเต็มดวงเต็มดวงเป็นยังไงเต็มดวงเขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อผู้สังเกตการนั้นอยู่ในเงามืดในเรื่องของเงาเราเรียนมาแล้วนะครับเงามืดเงามัวเงามืดก็คือเป็นเงาที่มืดสนิทเงามัวก็คือเอ่อมืดอยู่แต่มีแสงสว่างมากกว่าเงามืดนะครับเพราะฉะนั้น สุริยุปราคาเต็มดวงนั้นจะเกิดอยู่ในเงามืดบนพื้นผิวโลกเราจะมองเห็นดวงจันทร์บังอาทิตย์ได้มิดดวงนะครับได้มิดดวงเลยเห็นไหมก็จะเห็นเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้แสดงว่าเราอยู่บนโลกดวงจันทร์นั้นสามารถบังแสงของดวงอาทิตย์ได้มิดดวงทำให้เรามองเห็นเป็นสีดำ ดำสนิทเลยเห็นไหมครับเขาเรียกว่าสุริยุปราคาเต็มดวงนะครับอันที่สองสุริยุปราคาบางส่วนเกิดขึ้นเมื่อผู้สังเกตการนั้นอยู่ในเงามัวจุดแตกต่างกันระหว่างสุริยุปราคาเต็มดวงกับบางส่วนถ้าเป็นเต็มดวงอยู่ในเงามืดเห็นไหมครับถ้าสุริยุปราคาบางส่วนจะอยู่ในเงามัวโอเคนะถ้าผู้สังเกตการนั้นอยู่ในเงามัวบนพื้นผิวโลกเราจะมองเห็นดวงอาทิตย์สว่างเป็นเสี้ยวครับเป็นเสี้ยวนี่ไงอ่ะย้ำไม่ใช่ดวงจันทร์นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นดวงอาทิตย์แต่แต่มีเงาของดวงจันทร์ไปบังไว้เราเห็นแบบนี้เป็นเสี้ยวเขาเรียกว่าเป็นสุริยุปราคาบางส่วนเท่านั้นนะครับเกิดขึ้นในเงามัวนะอันที่สามสุริยุปราคาวงแหวน เนื่องจากวงโคจรของดวงจันทร์นะครับจะมีการโคจรเป็นรูปวงรีบางครั้งดวงจันทร์อยู่ห่างจากโลกมากจนเงามืดของดวงจันทร์นั้นทอดยาวไม่ถึงผิวโลกดวงจันทร์จึงมีขนาดปรากฏเล็กกว่าดวงอาทิตย์ทำให้ผู้สังเกตนะครับมองเห็นดวงจันทร์เป็นรูปวงแหวนวงแหวนมันจะคล้ายๆกันกับตัวแรกลูกคล้ายๆกันกับสุริยุปราคาเต็มดวงเต็มดวง เราจะเห็นดำเหมือนกันแต่แสงที่ออกมาด้านข้างจะน้อยแต่ถ้าเป็นแบบวงแหวนเห็นไหมครับมีเงาดำเหมือนกันนะแต่จะเห็นแสงของดวงอาทิตย์ที่อยู่รอบข้างอ่ะเยอะกว่าแบบเต็มดวงนะครับอ่าอันนี้คือประเภทของสุริยุปราคานะครับน่าจะพอเข้าใจเนาะหาข้อแตกต่างให้ได้เหรอหาข้อแตกต่างให้ได้ถ้าเงามืดนะครับจะเกิดเหตุการณ์ได้สองอย่าง คือสุริยุปราคาเต็มดวงกับแบบวงแหวนนั่นคือเงามืดแต่ถ้าเป็นเงามัวเกิดได้คือสุริยุปราคาบางส่วนจำไว้เงามืดเงามัวนะครับเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะอ่ะในหน้านี้ผ่านนะครับคราวนี้มาดูเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกี่ยวกับสุริยุปราคาตรงเนี้ยมันมีความความสำคัญกับเราอย่างไงลูก เอ่อ มีในประวัติที่เขาเล่ามานะลูกนะเขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในโลก เขาทรงเป็นนักดาราศาสตร์ไทยเลยล่ะผู้ยิ่งใหญ่เพราะมีการคำนวณคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ เขาคำนวณไว้ว่าจะเกิดในวันที่สิบแปดสิงหาคมพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดล่วงหน้าสองปีเลยนะแสดงว่าท่านไม่ได้คำนวณอยู่ในปีสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะต้องย้อนหลังไปอีกสองปีถูกไหมครับก็แสดงว่าปีพศอะไรประมาณสองพันส สี่ร้อยเก้า ถูกไหมคำนวณไว้ว่าเฮ้ยในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นั้นจะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคำนวณไว้เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆนะครับ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินนะครับพร้อมกับ บุคคลสำคัญสำคัญอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะทูตานุทูตนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสแขกต่างประเทศอื่นที่พระองค์ท่านทรงเชิญมาและข้าราชบริพารไทยนะครับไปทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาในครั้งนั้นเมื่อถึงเวลาผลปรากฏว่าการคำนวณของพระองค์ท่านนั้นได้เกิดขึ้นตรงตามที่พระองค์ทรงคำนวณไว้ทุกประการ เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงเกิดขึ้นนะครับ ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะครับ คนไทยเนี่ยจึงจึง มีการถวายพระราชสมัญญานามของพระองค์ว่าให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ในข้อสอบถ้าเจอว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยคือใครตอบเลยนะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและเมื่อเป็นเช่นนั้น ตั้งให้พระองค์เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยแล้วจึงมีการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าไว้ที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอนุสรณ์สถานแด่พระองค์ทำไมต้องไปสร้างไว้ที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะเหตุการณ์ที่ท่านทรงคำนวณไว้เกิดขึ้นที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลูกเนาะเพราะฉะนั้นจำไว้นะและท่านคำนวณไว้ในวันที่สิบแปดสิงหาคมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในประเทศไทยของเราจึงมีการจัดวันวิทยาศาสตร์ไทยให้ตรงกันก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคมของทุกๆปีจะเป็นวันวิทยาศาสตร์ไทยให้เหมาะกับพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยที่ทรงคำนวณไว้ถ้าในข้อสอบถามว่า วันวิทยาศาสตร์ไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ตอบทันทีครับสิบแปดสิงหาคมของทุกๆปีและทำไมถึงต้องจัดวันที่สิบแปดสิงหาคมเพราะเป็นวันที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงและได้เกิดจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคำนวณไว้ล่วงหน้าสองปีโอเคนะครับ นี่นะเป็นประวัติเกี่ยวกับสุริยุปราคาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยของเรานะครับอ่าผ่านนะครับตรงนี้นะอ่านี่หนึ่งรูปนะครับนี่คือรูปของพระองค์ท่านก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและนี่คืออุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณว่ากอ ต้องเอาไปไว้ที่นู่นเพราะพระองค์ท่านทรงคำนวณไว้ที่นี่นะครับก็คือ ว่ากอประจวบคีรีขันธ์นะครับอ่าโอเคเนาะและคราวนี้โลกในการดูสุริยุปราคานั้นเขามีคำเตือนไว้ว่าไม่ควรดูสุริยุปราคาด้วยตาเปล่าเพราะเพราะอะไรครับอาจทำให้ตาของเรานั้น เสียหายคืออาจจะถึงขั้นบอดได้นะครับถ้าเราจะดูควรใช้อุปกรณ์ที่ช่วยในการดูนะครับเช่นแผ่นฟิล์มถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วฟิล์มถ่ายรูปเนี่ยนะเพราะนักเรียนมีการถ่ายทางโทรศัพท์แล้วก็ให้ร้านเลยเนาะสมัยก่อนในการถ่ายรูปกันจะต้องซื้อฟิล์มมาใส่ในกล้องถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายไปก็มีฟิล์มตัวนี้โลกนะเอาไปล้างแล้วก็เอามาใช้ในการดูได้หรือจะมีแว่นตาที่เอาไว้เฉพาะในการดูก็ได้นะครับอ่านี่นะครับเพื่อความปลอดภัยห้ามดูด้วยตาเปล่านะครับในการดูสุริยุปราคาเนาะอาจทำให้ตาของเราบอดได้นะครับ และคราวนี้ดูตัวนี้ดีนะโลกสุริยุปราคาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาบอกว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนแต่จะเป็นแบบวงแหวนเห็นรูปภาพไหมครับเป็นแบบวงแหวน สิบ มิถุนายนวันนี้ที่คุณครูสุเทพพูดอยู่นั้นมันเลยมาแล้วเดือนนี้คือเดือนพฤศจิกายนถูกไหมครับแสดงว่าวันที่ สิบ มิถุนายนนั้นเป็นแบบวงแหวนหลายคนอาจจะไม่ได้ดูเนาะแต่เราสามารถดูได้อีกหนึ่งครั้งคือวันที่ สี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้ และในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะโลกจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาอีกหนึ่งครั้งและเป็นแบบเต็มดวงเต็มดวงก็คือดำแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นดูคลิปของคุณครูสุเทพวันนี้แล้วจำไว้ในวันที่ สี่ ธันวาคมเตรียมตัวดูได้แต่สถานที่นะครับนะครับสถานที่ในการดูตรงนี้นักเรียนให้ตามข่าวสารอีกหนึ่งรอบนะครับคุณครูสุเทพยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าในวันที่สี่นั้นนักเรียนสามารถที่จะดูตรงไหนที่อำเภออะไรได้ชัดเจนที่สุดที่จังหวัดอะไรตอนนี้คุณครูสุเทพพูดไม่ได้แต่จะเกิดในวันที่สี่ธันวาคมก็แล้วกันนะครับ อ่าอันนี้คือสุริยุปราคานะและคราวนี้ดูใครที่เรียนกับคุณครูสุเทพในวันนี้แล้วนะครับ จะมีงานให้นักเรียนทำงานเรื่องสุริยุปราคาเป็นงานชิ้นที่หนึ่งในภาคเรียนที่สองนะครับ งานของครูสุเทพครั้งนี้ยังไม่ยากครับให้นักเรียนแคปหน้าจอนะแคปหน้าจอในเรื่องของสุริยุปราคาแต่ขอเน้นนักเรียนต้องแคปหน้าจอในหน้าที่มีพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยอยู่ย้ำแคปหน้าจอในหน้าที่มีพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยอยู่อยู่ในหน้าไหนไม่ทราบนักเรียนต้องดูคลิปของครูสุเทพให้จบแล้วก็ดูว่าคำว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยอยู่หน้าไหนก็แคปหน้าจอหน้านั้นมาส่งนะครับส่งได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครูสุเทพให้เวลาเยอะเลยเนาะเพราะว่าเข้าใจนักเรียนเพราะนักเรียนอาจจะมีงานหลายๆวิชาที่ต้องทำนะครับแต่ขอความกรุณาส่งตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยและให้เวลาไม่เกิน สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น คือ สี่โมงเย็นของวันสุดท้ายก็คือวันที่ สิบสี่ นะครับให้นักเรียนทำส่งทุกๆคนเพื่อผลประโยชน์ของนักเรียนเองแล้วก็คะแนนที่นักเรียนจะได้นะครับอ่าอันนี้ในเรื่องของสุริยุปราคานะโลกเนาะก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับ คุณครูสุเทพขอจบในเรื่องของสุริยุปราคาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ